สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้าง คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook ได้ที่ RMUTP LIVE ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะก็มีหลากหลายเรื่องราวเลยเริ่มต้นข่าวแรกกันที่นักศึกษาของมทรพระนครเราค่ะได้มีการประดิษฐ์หุ่นยนต์สำรวจนะคะแล้วก็ปลูกต้นกล้าอัจฉริยะค่ะสำหรับเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงมาติดตามกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ฟังคะทุกวันนี้เนี่ยปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อนำมาเป็นทรัพยากรมากขึ้นนะคะทำให้ปัจจุบันเนี่ยเกิดปัญหาด้านของจำนวนป่าไม้ที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะจนทำให้ปัจจุบันนี้เกิดน้ำท่วมบ่อยขึ้นน้ำป่าไหลหลากมาทุกครั้งที่เกิดฝนตกหนักเลยนะคะและก็ที่สำคัญทำให้เกิดภาวะโลกร้อนไปทั่วโลกเลยซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะแต่ว่าในทางกลับกันค่ะอัตราการปลูกป่าทดแทนกลับลดลงนะคะซึ่งจากปัญหาตรงนี้เองค่ะทำให้ทีม Butter Life RMUTP นะคะนักศึกษาสาขาวิชาแมคคาโทนิกคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครค่ะซึ่งก็นำทีมโดยน้องฟาฮิมมูซอน้องปิยาวดีนาคคงและสมาชิกชุมนุม Brainstorm นะคะก็เลยได้มีการคิดที่จะประดิษฐ์หุ่นยนต์สำหรับการปลูกป่าขึ้นมาค่ะแล้วก็ยังจะเป็นการสำรวจป่าในอัตโนมัติด้วยเพื่อเป็นการใช้ปลูกต้นไม้ทดแทนการใช้แรงงานคนจำนวนมากแล้วก็เวลาที่มากด้วยนั่นเองรวมถึงยังจะเป็นการช่วยลดภาระของเจ้าหน้าที่ในการสำรวจแล้วก็ดูแลป่าไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวค่ะโดยมีดร.วัชระส่งเสริมนะคะและอาจารย์รุ่งโรจน์สุพงศ์วิบูลย์พัฒน์ค่ะอาจารย์สาขาวิชาแมคคาโทนิกคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะเป็นที่ปรึกษาโครงการค่ะสำหรับน้องฟาฮิมมูซอนนะคะหนึ่งในผู้ดำเนินโครงการนี้นะคะก็บอกว่าหุ่นยนต์ปลูกป่าตัวนี้นะคะมีขนาดกว้าง70เซนยาว120เซนนะคะแล้วก็สูง80เซนติเมตรโครงสร้างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะคะใช้แหล่งพลังงานจากแบตเตอรี่รองรับการชาร์จไฟนะคะผ่านแสงโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะควบคุมการทำงานด้วยระบบอัจฉริยะ AI Control System นะคะสำหรับตัวหุ่นยนต์ค่ะก็จะประกอบไปด้วยชุดขับเคลื่อนนะคะซึ่งออกแบบด้วยระบบการขับเคลื่อน4ล้อใช้การขับเคลื่อนด้วย Stepping Motor นะคะแล้วก็ตัวยางรถไถที่เหมาะสำหรับการวิ่งบนพื้นดินเพราะว่าการสำรวจพื้นที่ป่านะคะส่วนมากก็จะเป็นพื้นดินนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวผ่านอุปสรรคต่างๆได้ง่ายมากขึ้น ส่วนประกอบต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดเจาะดินแบบสไลด์ค่ะจะติดตั้งตรงกลางของหุ่นยนต์เลยนะคะสามารถยกขึ้นลงด้วยบอลสกรูนะคะกับเพลาเกียร์ขับเคลื่อนโดยใช้มอเตอร์ขนาด 24 โวลต์ค่ะ จุดที่3นะคะก็จะเป็นชุดปล่อยต้นไม้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของกระบะนะคะทำการบรรทุกต้นกล้าครั้งละ10ต้นค่ะเพื่อทำการเตรียมพร้อมสำหรับการปลูกโดยกระบะนะคะก็จะถูกออกแบบมาให้มีลักษณะเป็นวงกลมค่ะมีมอเตอร์ที่ใช้ในการหมุนให้กล้าไม้เนี่ยลงไปในจุดปล่อยต้นกล้า ส่วนสุดท้ายค่ะก็จะเป็นชุดกลบเกลี่ยดินโดยใช้ตัว Electric Liner นะคะในการกลบเกลี่ยดินผ่านการสั่งงานจากบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองค่ะด้านของอาจารย์วัชระส่งเสริมนะคะก็บอกว่าในส่วนของระบบการสำรวจการจำแนกภาพต้นไม้โดยรอบพื้นที่การปลูกนะคะเพื่อทำการสำรวจเก็บข้อมูลได้มีการนำระบบ AI Machine Vision นะคะกล้องรับพิกัดจากระบบดาวเทียมของ Google Map ค่ะหลักการทำงานของหุ่นยนต์นะคะเขาก็จะทำการเก็บข้อมูลของต้นไม้ทุกต้นเลยนะคะการเจริญเติบโตของต้นไม้การวางแผนการปลูกต้นไม้ตามภูมิประเทศเพื่อที่จะใช้ในการที่จะเป็นข้อมูลนะคะบริหารจัดการป่าไม้แล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายทีเดียวค่ะส่วนการออกแบบหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะก็ได้นึกถึงความแม่นยำความฉลาดนะคะความเป็นอัตโนมัติความเร็วของการทำงานประสิทธิภาพความแข็งแรงนะคะความเสถียรของหุ่นยนต์ความพร้อมนะคะรวมไปถึงความปลอดภัยในเรื่องของการใช้งานด้วยซึ่งจากการทดสอบการทำงานของหุ่นยนต์ในการปลูกต้นไม้ในพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์ป่าไม้ค่ะโดยการทดสอบนะคะก็จะใช้กล้าพันธุ์ต้นยางต้นสีตรังดอกม่วงต้นพลับแล้วก็ต้นตะเคียนหินค่ะพบว่าสามารถปลูกต้นไม้ด้วยต้นทุนการทำงานที่ถูกกว่าแรงงานมนุษย์อีกนะคะส่วนการทดสอบความสามารถในการตรวจจับการวิเคราะห์ข้อมูลการวัดขนาดการคำนวณอายุแล้วก็การนับจำนวนการปลูกต้นไม้นะคะก็พบว่าสามารถตรวจจับได้นะคะในรัศมีวงกว้าง 3-4 ต้นต่อครั้งค่ะจากปกติเนี่ยต้องใช้กำลังคนในการที่เราจะต้องไปสำรวจพื้นที่โดยรอบนะคะก็ใช้เวลานานเลยในการสำรวจต้นไม้แบบทีละต้นทีละต้นไปค่ะและจากการทดสอบด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะเนื่องจากว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้ามาจากโซลาร์เซลล์ค่ะก็เลยไม่มีผลกระทบต่อตัวของมนุษย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยและจากผลงานดังกล่าวนี้นะคะก็นำไปสู่การได้รับรางวัลการแข่งขันหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติสำหรับการเกษตรอัจฉริยะ 2021 ด้วยในหัวข้อหุ่นยนต์เพื่อการจัดการด้านป่าไม้ที่ศูนย์นวัตกรรมเทคโนโลยีองค์รวมและปัญญาประดิษฐ์คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยยังเป็นหุ่นยนต์ต้นแบบอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการลำเลียงต้นกล้า ซึ่งในอนาคตค่ะทีมงานก็จะทำการต่อยอด ให้หุ่นยนต์สามารถบรรจุต้นกล้านะคะที่จะนำไปปลูกในแต่ละครั้ง ได้ในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงปรับแปลงมอเตอร์ที่ใช้ในการขุดเจาะ แล้วก็หัวเจาะให้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นไปด้วยซึ่งจะทำให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ดินอีกหลากหลายพื้นที่เลยนะคะ เพราะว่าในประเทศไทยก็จะมีพื้นที่ของแต่ละภาคเองก็จะแตกต่างกัน ดินก็แตกต่างกันไปด้วยค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นยนต์อัจฉริยะตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยที่สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์คณะวิศวกรรมศาสตร์มทร.พระนครค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 029132424 ต่อไปที่ 4228 ได้เลยนะคะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะ ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะสำหรับน้องๆจากคณะศิลปศาสตร์ของมทร.พระนครเราค่ะ ที่ได้ไปคว้ามาถึง 8 รางวัลเลยนะคะ ในการแข่งขันทักษะวิชาการคณะศิลปศาสตร์มทร.แห่งประเทศไทยครั้งที่ 7 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ โดยท่านอธิการบดีของมทร.พระนครเราค่ะ ดร.ณพวรพล รัศรีวัชรบุญ ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์กุลยศ สุวนันท์โรจน์ค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีนะคะ ได้เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการคณะศิลปศาสตร์ มทร.แห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งที่ 7 ประจำปี 2565 ที่มหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ค่ะและในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของรองศาสตราจารย์ ดร.อุดมวิทย์ ชัยสกุลเกียรติค่ะ อธิการบดีของมทร.รัตนโกสินทร์นะคะ ท่านได้เป็นประธานในพิธีการเปิดการแข่งขัน โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมให้กับนักศึกษานะคะ ได้มาแสดงออกทางด้านของความสามารถนะคะ ในทักษะของวิชาการแล้วก็วิชาชีพ ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสถาบัน แล้วก็ยังจะเป็นการร่วมมือทางวิชาการระหว่างทั้ง 9 มทร.อีกด้วยแหละค่ะสรุปผลการแข่งขันทักษะทางวิชาการคณะศิลปศาสตร์ มทร.แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 7 ประจำปี 2565 นะคะ ทางมทร.พระนครเรานะคะ ก็ไปคว้ามาถึง 8 รางวัลด้วยกันค่ะ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 นะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันนำเสนอรายการนำเที่ยวค่ะ ได้แก่นางสาวสิตานันท์กุดนอกนะคะ และนางสาวบุญญานุชสังครัตน์ค่ะ รางวัลที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะการแข่งขันตอบคำถามการท่องเที่ยวนะคะ ได้แก่นางสาวภัทรดาเขียวดวงดี และนางสาวปภาวรินทร์เฉินค่ะ รางวัลที่ 3 ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันการปูเตียงประกอบลีลาค่ะ ได้แก่นายถาปกรณ์รัตนกุล และนายทิติพงศ์รัตนกุลค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 อีกเช่นกันค่ะ ในการแข่งขันบริการอาหารและเครื่องดื่ม ได้แก่นางสาวสรินทิพย์พุทธใจค่ะ และนางสาวสรินทิพย์ จิตสุรผลนะคะ รางวัลที่ 5 ค่ะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นะคะ การแข่งขันเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ ได้แก่นางสาวเบญจวรรณแสงสุริยาค่ะ รางวัลที่ 6 นะคะ จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันทักษะด้านมัคคุเทศก์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ได้แก่นางสาวออมคำมนคำค่ะ รางวัลที่ 7 เป็นรางวัลชมเชยนะคะ การอ่านข่าวภาษาอังกฤษ ได้แก่นางสาวรพีพันธ์ทองเปราะค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรางวัลชมเชยเช่นเดียวกัน การแต่งคำประพันธ์นะคะ ได้แก่นายธนายุทธคำพากุลนะคะ และนางสาวมันธนาเต็มสะอาดนั่นเองค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ไปคว้ารางวัลมาในการแข่งขันทักษะทางวิชาการคณะศิลปศาสตร์ในงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 7 ประจำปี 2565 นะคะ น้องๆก็นำวิชาที่ได้ร่ำเรียนมานะคะ ในมหาวิทยาลัยแล้วก็สามารถไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยได้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีในการแข่งขัน แล้วก็ได้พบเพื่อนต่างสถาบันอีกด้วยนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเราที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ผ่านทางทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ได้เลยที่ RMUTP Live ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ